ค่ะช่วงนี้จะชวนคุย เรื่องเกี่ยวกับน้ำพริกนะคะวันนี้วันนี้เรามีนัดกับเจ้าของแบรนด์น้ำพริกคุณชายเราจะมาเจาะสูตรความสำเร็จกันนะคะกับคุณเบนซ์คุณภเดชกันตจินดากรรมการบริษัทเนเจอร์สไปซ์จำกัดซึ่งตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณเบนซ์คุณภเดชคะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาที่ เริ่มต้นเล่า เริ่มต้นธุรกิจของน้ำพริกคุณชายกันเลยดีกว่านะคุณเบนซ์คะ เล่าให้ฟังเริ่มต้นยังไงคะ
ครับ ครับ ก็ธุรกิจน้ำพริกคุณชายนะครับ หรือบริษัทเนเจอร์สไปซ์ครับ เริ่มต้นเมื่อปี สองห้าสี่หก ครับ ก็ที่มาของน้ำพริกคุณชายครับ ก็ได้รับการตั้งชื่อจากหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์นะครับ ต้นตำรับเชียวชวนชิมครับ ถ้ามีผู้มีพระคุณกับคุณแม่ครับ ท่านเป็นผู้ตั้งชื่อตั้งชื่อให้ครับ ซึ่งพอเริ่มต้นโรงงานมาครับ เราก็จะเป็นโรงงานผลิตน้ำพริกแกง ผลิตน้ำพริกคลุกข้าว กระเทียมเจียวหอมเจียวข้าวคั่วครับ แล้วก็
อืม
ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็จะเน้นลูกค้าหลักก็จะเป็นกลุ่ม โอ อี เอ็ม แล้วก็กลุ่ม บี ทู บี ครับ เป็นหลักครับ ที่เริ่มต้นมาครับ
อ่าฮะก็คือเริ่มต้นจากครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เริ่มต้นธุรกิจนี้นะคะช่วงแรกก็คือเป็น โอ อี เอ็ม ให้กับ กลุ่มธุรกิจอาหารทั้งหลายส่วนใหญ่คงเป็นพริกแกงนะคุณคุณเบนค่ะใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ เรามีผลิตเป็นแบรนด์ โอ อี เอ็ม ให้กับเอ่อ Modern Trade หลายเจ้าอยู่ครับ เพราะว่าน้ำพริกเรามีกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน ทางลูกค้ามา audit โรงงานก็ผ่านนี้ครับ เขาก็จะเชื่อมั่นให้เราเป็นผู้ผลิต โอ อี เอ็ม ให้ครับ
อ๋อค่ะ โอ อี เอ็ม โอ อี เอ็ม ก็คือรับจ้างผลิตไม่มีแบรนด์ของตอนนั้นก็ยังไม่มีแบรนด์คุณชายใช่ไหมคะก็คือเป็นการ รับจ้างผลิตแล้วก็ให้ ให้เขาไปใส่แบรนด์ของของคนที่จ้างเราผลิตแบบนั้นนะคะที่เรียกว่า โอ อี เอ็มและยอดขายเป็นยังไงทำ
ใช่ครับ
โอ อี เอ็ม แล้วประสบความสำเร็จแค่ไหนในช่วงนั้นคะ
ครับในช่วงแรกนะครับที่เป็นลูกค้า โอ อี เอ็ม เนี่ยถือว่าถือว่าเป็นยอดขายที่ข้อดีของเขานะครับคือเป็นยอดขายที่ค่อนข้างมั่นคงระดับหนึ่งเลยครับเพราะว่า เมื่อเราติดติดแบรนด์ของ Modern Trade ที่เป็นเจ้าใหญ่เนี่ยเขาก็จะ ในมุมของเขาเขาก็จะดูแลแบรนด์เนี้ยในให้ดีนะครับแล้วก็มียอดสั่งมียอดมีการโปรโมทของทางห้างเองเนี่ยที่ถือว่าโอเคมั่นคงอยู่ครับมันก็ถือว่าเป็นทำให้เราได้ตั้งไข่และเริ่มต้นธุรกิจในช่วงแรกๆได้โอเคครับ
อ๋อค่ะนะคะแล้วทีนี้เมื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะก็ทราบว่า ทางคุณเบนซ์ ก็ได้ รับมอบหมายภารกิจอันยิ่งใหญ่เนาะให้มารับช่วงต่อดูแลธุรกิจทางของทางบ้านใช่ไหมคะตอนนั้นพอเข้ามาแล้วมีความคิดมีอะไรเข้ามาเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมในธุรกิจนี้บ้างคะอ้าวมาแล้วค่ะโอเค
มาแล้วครับวิดีโอมาแล้วครับกดได้แล้วฮะก็ห้าปีที่แล้วนะครับ ผมก็เข้ามาก็ได้รับมอบหมายครับว่าลองลองมาต่อยอดธุรกิจที่บ้านดูครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็อย่างที่เรียนครับว่าธุรกิจของเราลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็น โอ อี เอ็ม นะครับที่ผลิตติดแบรนด์ลูกค้ากับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มที่เราส่ง รถสินค้าของเราเนี่ยครับเป็น ingredient ให้กับโรงงานอาหารต่างๆไปปรุงต่อหรือว่า เป็นร้านอาหารที่มีหลายสาขาเพื่อที่จะไปไปปรุงอาหารต่อหรือว่าจะเป็นโรงแรมเป็นโรงพยาบาลหรือเป็นศูนย์การประชุมอย่างเงี้ยครับ เราก็จะเป็นคล้ายๆเป็นเราก็จะเหมือนเป็นเบื้องหลังให้กับลูกค้าเพื่อที่จะเพื่อที่จะเอาไปปรุงต่อครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็อยากจะมีความตั้งใจกับคุณพ่อคุณแม่ว่าเราอยากจะมาสร้างแบรนด์เพราะว่า ก็อยากจะให้ธุรกิจเติบโตอย่างมั่นคงยั่งยืนนะครับเพราะเชื่อว่าถ้าเราทำยึดแต่แต่กับ
ค่ะ
โอ อี เอ็ม หรือว่า บี ทู บี อย่างเดียวเนี่ยมันก็ถือว่ามันก็ไปได้แหละแต่ว่าในความมั่นคงในอนาคตเราก็ไม่ทราบได้ แบบนี้ เพราะว่าธุรกิจแบบนี้ก็จะแข่งขันกันที่ราคาเป็นเป็นเป็นหลักเลยนะครับแล้วเราเองก็อยากจะเติบโตอย่างยั่งยืนก็เลยอยากจะมีความตั้งใจว่าอยากจะสร้างแบรนด์ของเรามา ขึ้นมาเป็นแบรนด์แบรนด์คุณชายนะครับแล้วก็ดูถึงสินค้าครับว่าคุณแม่เองก็มีสูตรสินค้าน้ำพริกคลุกข้าวที่เป็นสินค้า ready to eat นะครับน่าจะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าสมัยใหม่ที่เข้าครัวน้อยลงทำกับข้าวน้อยลงหาสินค้าที่ซื้อแล้วปุ๊บทานเลยอย่างเงี้ยครับก็น่าจะมีน่าจะเป็นโอกาสของสินค้าในพริกข้าวของที่โรงงานด้วยเพราะว่าโรงงานเราก็ตั้งมานานแล้วแล้วก็มีประสบการณ์ในการผลิตสินค้าจำนวนเยอะๆเนี่ยพอสมควรนะครับ
อืมอืมค่ะนะคะก็เข้ามาแล้วก็คือต้องการที่จะสร้างแบรนด์ของตัวเองนะคะเพราะว่าการเป็นคนรับจ้างผลิตเนี่ยชีวิตมันอาจจะไม่แน่นอนเมื่อเขาอาจจะยกเลิกออเดอร์เมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะนั่นคือประการ
ใช่ครับ
ประการต่อมาก็คือว่าการไม่มีแบรนด์เนี่ยบางครั้งเอ่อมันก็เรียกว่าเหมือนเราไม่มีตัวตนหรือเปล่า <laughs> หรือยังไงอันที่สามคือว่าจริงๆคือว่าพอ พอมีคู่แข่งที่เขา มีราคาถูกกว่าเขาก็คงสวิตช์ไป จ้างคนอื่นผลิตอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะก็เลยเริ่มเริ่มอ่ะเริ่มที่จะมาสร้างแบรนด์แล้วนะคะทีนี้คือคือตั้งเป้ายังไงว่าจะต้องแบบเป็นแบรนด์สินค้าที่คนรู้จักอะทำ
ครับใช่ครับ
วางเป้าหมายยังไงเตรียมการยังไงคะ
ครับก็มองครับว่าเราจะทำแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักเนี่ยเราเราเนื่องจากเราเป็น เอส เอ็ม อี อยู่นะครับ
ค่ะ
เราจะไปลงทุนให้กับงบโฆษณางบการตลาดเยอะๆเนี่ยเราก็ทำได้ยากเราไม่ได้มีงบเยอะขนาดนั้นก็เลยมองถึงช่องทางช่องทางการจัดจำหน่ายครับที่
ค่ะ
ช่องทางไหนที่มันเหมาะกับการที่จะให้น้ำพริกเราเนี่ยเป็นที่รู้จักได้ได้กว้างแล้วก็ได้เร็ว ก็เลยมองถึงร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับที่เขามีจำนวนหมื่นกว่าสาขาทั่วประเทศ
อ๋อ อืมอืม
เลยนะครับ ก็ถือว่าเออถ้าเราได้เอาสินค้าเราเข้าไปขายเนี่ยด้วยจำนวนสาขาด้วยลูกค้าที่เข้ามาในร้านเขาได้เห็น shelf ที่มีวางสินค้าเราอยู่เนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาสดีที่ทำให้สินค้าได้ได้เป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วครับ
อ๋อก็คือมองไปที่ช่องทางการจัดจำหน่ายก่อนเลยก็คือ Modern Trade นะ
ครับ
Modern Trade ในที่นี้ก็คือเป็น convenience store นะ convenience store เป็นแบบเหมือนร้านใกล้บ้านที่คนแบบต้องแวะบ่อยๆเพราะฉะนั้นก็เลยมีโอกาสที่คนอาจจะได้เห็นเห็นน้ำพริกคุณชายบ่อยๆนะก็ต้องซื้อชิมบ้างล่ะนี่เมื่อสักครู่มีแฟนรายการบอกว่าเป็น
ครับใช่ครับ
เอฟ ซี ของน้ำพริกคุณชายมาแล้วท่านหนึ่งนะอ่าคุณสุนันทา
โอ้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะนะก็เลยคิดว่า ช่องทาง Modern Trade มันคือยังไงคือสมัยนี้ ที่มันเป็น traditional trade เนี่ยมันมันไม่ค่อยเติบโตหรือยังไงถึงได้มองมาที่โฟกัสที่ Modern Trade เลยค่ะ
คือเรามองครับว่าถ้าเป็น Modern Trade เนี่ย ในการทำงานของ Modern Trade เองเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการที่จะเขาจะพัฒพัฒนาสินค้าเราด้วยครับทั้งในเรื่องของ
อืม
Packaging สินค้าทั้งในเรื่องของการชิมรสชาติพวกนี้ครับซึ่งการเสนอผ่าน Modern Trade สมัยใหม่เนี่ย กระบวนการการการเสนอสินค้าเข้าไปจนถึงได้วางขายเนี่ยก็จะมีกระบวนการที่ค่อนข้างมีมีหลายอย่างตั้งแต่ส่งสินค้าชิมจนเขาถูกใจรสชาติเราพอถูกใจรสชาติเสร็จ
อืม
แพคเกจิ้งจะเป็นแบบไหนพอผ่านแล้วเนี่ยทางเขาก็ต้องเข้ามา audit ที่โรงงานด้วยช่วยเราในการควบคุมคุณภาพสินค้า
ค่ะ
ให้ให้ให้ได้มาตรฐานอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องเรื่องการโปรโมทเองเนี่ย
อืม
Modern Trade หลายๆที่เองก็จะมีแคมเปญในการโปรโมทสินค้าของ เอส เอ็ม อี อยู่เป็นระยะระยะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็ผมก็ถือว่ามันก็มีข้อดีที่ที่เราเข้าไปกับร่วมร่วมกับ
อ๋อ
Modern Trade สมัยใหม่แบบนี้นะครับ
อืมคือเหมือนว่าช่วยทำการตลาดให้ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
คือช่องทาง Modern Trade ที่น้ำพริกคุณชายเข้าไปจัดจำหน่ายเนี่ยมีมีเซเว่นอีเลฟเว่นที่เดียวหรือว่ามี Modern Trade เจ้าอื่นด้วยคะ
เอ่อปัจจุบันก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นเจ้าหลักนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเป็น local เป็น local modern trade ที่อยู่ตามภาคต่างๆเช่นทางภาคเหนือหรือทางภาคใต้เงี้ยครับ หลายๆเจ้าเนี่ยก็หลังๆมาก็จะมีติดต่อเข้ามาที่โรงงานแล้วก็สั่งสินค้าไปขายเริ่มต้นแล้วครับ
อืม อ๋อค่ะนะคะก็เรียกว่าตอนนี้บุกช่องทาง
ครับ
Modern Trade อย่างหนักเลยนะคะคุณเบนซ์ขาในการที่จะนำสินค้าไปให้ถึงถึงเรียกว่าถึงมือถึง
ครับผม
ผู้บริโภคโดยตรงเลยนะคะ ทีนี้ว่าในการเข้าสู่ Modern Trade โดยเฉพาะช่องทาง เซเว่น อีเลฟเว่น ซึ่งจริงๆเขามีตัวเลือกมากมาย นะคะ สินค้าที่ต้องการเข้าไปในช่องทางนี้มีเยอะ ต้องเตรียมการยังไงคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายคนอยากจะเข้าช่องทางนี้บ้าง
ครับก็ที่ต้องเตรียมเลยนะครับผมว่าน่าจะเป็นเรื่องการเอ่อควบคุม ควบคุมมาตรฐานการผลิตแล้วก็การผลิตในจำนวนเยอะๆครับ
อือฮึ
เพราะว่าถ้าเข้าเซเว่นปุ๊บเนี่ยออเดอร์ก็จะมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อออเดอร์มาเยอะปุ๊บเนี่ยเราต้องเซตระบบโรงงานว่าจะรองรับ
ค่ะ
การผลิตแบบเยอะๆยังไงแล้วก็การผลิตเยอะๆเหล่านั้นเนี่ยจะต้องถูกแพ็คใน
อืม
packaging ที่เป็นขนาดเล็กเป็นขนาด retail size อย่างเงี้ยครับเป็นผู้บริโภคบริโภคได้เลย เพราะว่าที่ผ่านมาโรงงานเนี่ยเราขาย
ค่ะ
โอ อี เอ็ม หรือว่าขาย บี ทู บี เนี่ยมันจะเป็นแพ็คใหญ่หมด
อืม
น้ำพริกเนี่ยก็จะแพ็คละโลแพ็คละสี่โล
แบบว่าเป็น กิโลนึงครึ่งกิโลอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อืมอืม
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าพอขายน้ำพริกคลุกข้าวในเซเว่นซึ่งขายผู้บริโภคเลยเนี่ยมันจะเหลือแค่สี่สิบกรัมเจ็ดสิบกรัมแค่นี้แหละมันเล็กแล้ว
อืม อืม
เราต้องต้องต้องเตรียมกระบวนการผลิตยังไงให้ให้แพ็คสินค้าเหล่านี้ทัน
อืม
ทางโรงงานเองก็มีการสั่งเครื่องจักรในการช่วยบรรจุสินค้าเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมการผลิตนะครับ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือเรื่องการ เอ่อการคิดคิดต้นทุนสินค้าเราว่า เราจะขายสินค้าเราหนึ่งกระปุกเนี่ยส่งให้กับ Modern Trade เนี่ยราคาเท่าไหร่ Modern Trade เองเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องมีบวก
อืม
จี พี เป็นค่าใช้จ่ายของเขาอะนะฮะเท่าไหร่แล้วไปถึงราคาหน้าเชลฟ์เนี่ย
อืม
มันจะเป็นราคาเท่าไหร่ที่ผู้บริโภคสุดท้าย
อืม
happy ที่จะซื้อ เพราะฉะนั้น
อืม
ก็ต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้ด้วยครับที่จะคำนวณราคาต่างๆแต่ละทอดเนี่ยให้มันให้ win-win ทุกฝ่าย
อืม
ทุกคนทุกคนอยู่ได้ครับ
อืมให้ win-win ทุกฝ่ายก็คือผู้บริโภคก็ได้สินค้าที่ราคาไม่สูงเกินไปที่เขาสามารถที่จะยอมรับได้ขณะเดียวกันก็ต้องให้ margin กับทางเซเว่นอีเลฟเว่นช่องทางจำหน่ายพอที่จะเรียกว่าสมเหตุสมผลแล้วเราก็ต้องเหลือ
ครับ
ในการที่จะนำไปเป็นกำไรของบริษัทด้วย win-win situation ทั้งสามสี่ฝ่ายนี้นะคะอ่าค่ะเอ๊ะแล้ว
ใช่ครับ
ในยุคนี้นี่คือการซื้อของอย่างของกินอย่างน้ำพริกเนี่ยค่ะ เอ่อเปลี่ยนไปยังไงบ้าง คือดูเหมือนว่า packaging ต่างๆแบบมันเหมือนเล็กๆลงเรื่อยๆใช่ไหมคะ เห็นบางบางบางยี่ห้อเล็กมากเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับก็จะมีหลายยี่ห้อครับหลายยี่ห้อที่ทำมาบางยี่ห้อก็จะทำขนาดเล็กจิ๋วเลยนะครับ
ใช่
แต่ว่าของน้ำพริกคุณชายเองเราจะทำขนาดเล็กพอสมควรก็คือ
อืม
เอ่อเล็กประมาณสัก ทานได้ประมาณสักสามถึงสี่มื้อนะครับ
อืม
โดยที่แพคเกจิ้งของเราเองเนี่ยก็จะมีเป็นกระปุกนะครับแล้วก็จะมี seal top พลาสติกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันความสดใหม่ของสินค้าแล้วก็จะมี ฝากระปุกที่เป็นฝากระปุกพลาสติกอะครับครอบไปอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยแกะ top seal ออกมาทานปุ๊บทานไม่หมดหรอกก็จะสามารถใช้ฝาตัวนี้ปิดได้ก็จะสามารถเก็บรักษาน้ำพริกเนี่ยฮะให้ให้อร่อยได้ทานได้ภายในสามถึงสี่มื้อเนี่ยเก็บไว้อร่อยเหมือนเดิมแน่นอนครับ
ก็คือจะต้องเก็บในตู้เย็นใช่ไหมคะ
เอ่อน้ำพริกเราสามารถเก็บข้างนอกก็ได้ครับหรือเก็บในตู้เย็นก็ได้ครับขอว่าอากาศไม่เข้าแล้วก็ไม่เก็บในที่ชื้นครับ
ไม่อากาศไม่เข้าไม่ชื้นนะคะชื้นมันก็จะมีราอะไรเกิดขึ้นได้นะตามธรรมชาตินะ
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อค่ะนี่ก็คือในส่วนของการเรียกว่าเตรียมการหลายอย่างเลยเนาะในการที่จะเข้าสู่ช่องทาง Modern Trade โดยเฉพาะ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะโดยเฉพาะเรื่อง packaging ต่างๆนี่ก็ต้องคิดให้ดีแล้วก็ราคาต้องตั้งให้มันแบบ ไม่เข้าเนื้อตัวเอง <laughs> ตั้งราคาให้ดีให้ให้แบบ
ครับ
win-win ทุกฝ่ายเลยนะคะแล้วสินค้าตัวแรกค่ะที่ที่แบบ ส่งเข้าไปในเซเว่นเนี่ยเป็นตัวไหนและทำไมถึงต้องเป็นเลือกตัวนั้นเป็นประเดิมคะ
ครับก็สินค้าที่ได้ขายในเซเว่นนะครับจริงๆเราขายสินค้าในเซเว่นสินค้าแรกเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เขาเรียกว่าเป็น in and out คือเป็นสินค้าที่ขายเฉพาะช่วงเทศกาล สินค้าแรกที่เราเข้าไปคือสินค้า
เช่นกินเจ
ที่
การเจอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับเป็นเห็ดกรอบขี้เมาเจก็จะขายเฉพาะเอ่อช่วงเจครับประมาณแค่เดือนเดียวครับอันนี้เป็นสินค้าตัวแรกซึ่งผมเองตอนนั้นที่เริ่มต้นเนี่ยก็คุยกับเซเว่นเหมือนกันครับว่าเราขายสินค้าอันแรกเนี่ยอยากจะให้ทดลองกันก่อนเพราะว่าเราเองเป็นซับใหม่ที่เข้าไปในเซเว่น
อืม อ๋อที่เราเลือกเลือกช่วงเทศกาลแบบนี้เพราะว่าเราต้องการชิมลางก่อนใช่ไหมชิมลางว่า
เขาเอง ใช่ครับชิมชิมลางลองขายด้วยครับแล้วก็
อืม
ชิมลางในแง่ของการที่เราทดลองที่โรงงานที่จะผลิตจริงๆด้วยครับว่า มันทำได้จริงๆหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นช่วง
อืม
in and out เนี่ยมันจะเป็นการสั่งสินค้ารอบเดียวส่งของรอบเดียว นะครับ
อ่าฮะ
ครับเพราะฉะนั้นช่วงเจเนี่ยก็เป็นช่วงที่เราได้ได้ลองทั้งลองลูกค้าลองการผลิตของเราเองนะครับ
อืม
พอได้ลองเสร็จเนี่ยก็ถือว่า feedback ดีครับ สินค้าแรกที่เราเอาไปขายรสชาติเห็ดกรอบขี้เมาขี้เมาเจนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยคุยกับเซเว่นว่าขอโอกาส
อืม
ให้เราได้ขายเป็น existing product ก็คือเป็นสินค้าที่วางถาวร
อืม
มันก็จะมี first order first first order เข้ามาครั้งแรก และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อขายไปแล้วก็จะมี
อืม
repeat order เข้ามา ต่ออย่างเงี้ยครับก็จะเป็นสินค้าถัดมาที่เป็นสินค้าปลาดุกฟู ผัดฉ่า
อืม อืม
เป็นสินค้า เอส เค ยู แรกที่ขายในเซเว่นแบบ existing product
อ๋อ
ครับก็เป็นเป็นสินค้าที่
คือไม่ไม่ เป็นปลาดุกฟูเหรอคะแต่ว่าหรือน้ำพริกปลาดุกฟู
น้ำพริกปลาดุกฟู
อ๋อน้ำพริกปลาดุกฟู
ผัดฉ่าครับ
ประชาอ๋ออืมอืมก็เรียกว่าจะต้องคิดสูตรอะไรต่างๆที่ให้มันดูแปลกใหม่ด้วยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับก็ตอนนั้นก็เอ่อโอ้กว่ากว่ากว่าจะได้ออกมาเป็นรสชาตินี้ก็พัฒนากันพอสมควรครับแล้วก็ส่งชิมให้กับเซเว่นหลายรอบเหมือนกันครับเพราะว่าข้อดีของเซเว่นเองเขาเขาก็คือเขาเขาจะรู้ครับว่าลูกค้าเขาเนี่ย
อืม อืม
ชอบรสชาติแบบไหน ก็จะสามารถให้คอมเมนต์ให้กับเราได้ที่แบบดีด้วยเราเองเนี่ยเราเราผลิตเป็นเรารู้ว่ารสชาติอะไรอร่อยนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเหมือนเป็นการ
อืม
work ร่วมกันนะครับระหว่างเรากับทาง
ค่ะ
Modern Trade ครับ
อ๋อค่ะนะคะก็เรียกว่ามีข้อดีหลายอย่างเลยนะคะในการทำการตลาดร่วมกันนะคะในช่องทางการจัดจำหน่ายที่เป็น
ครับ
Modern Trade นะคะแล้วก็การเข้าสู่ตลาดนี้ก็คือจะต้องส่งสินค้าไปชิมลางก่อนและเพื่อจะได้แบบเรียกว่า เอ่อเตรียมตัวอะไรต่างๆเป็นการแบบได้รู้ consumer insight อะไรด้วยนะคะทีนี้คุณเบ้นค่ะตลาดน้ำพริกเนี่ยมันเป็นตลาดที่เรียกว่าการแข่งขันค่อนข้างสูงมาก
ครับ
นะคะอ่านี้สินค้ามันคือมันซื้อที่ไหนก็ได้อะตลาดสดก็มี นะใน ร้านรวงต่างๆก็ขายกันหมดแหละเพราะฉะนั้นน้ำพริกคุณชายเนี่ยสร้างความแตกต่างยังไงคะ
ครับเอ่ออย่างแรกเลยนะครับก็คือว่าเราจะเน้นเรื่องคุณภาพของน้ำพริกก็คือว่าน้ำพริกของเราก็คือจะเป็นสูตรของคุณแม่ครับที่มีประสบการณ์มา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ที่หมายถึง
เกิดเกิดในครอบครัว
คุณแม่หมายถึงนิตยานะนิตยาไก่ย่างใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับเนื่องจากคุณแม่ใช่ครับ
ตอน ตอนนี้ คุยกับลูกชายนะลูกชายของคุณนิตยาไก่ย่างนะคะอืม
ครับ ครับคุณแม่ทำร้านอาหารมามานานครับแล้วก็เอ่อคิดสูตรอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณแม่จะเน้นเรื่องคุณภาพของน้ำพริกว่าจะต้องอร่อยแล้วก็จะต้องใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพแล้วก็รสชาติที่ออกมาเนี่ยจะต้องเป็นรสชาติที่ถูกถูกต้องตามตำรับอาหารไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดเด่นอันหนึ่งของของน้ำพริกคุณชายแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือว่าเราเนื่องเนื่องจากเราเป็นน้ำพริกที่ที่ผลิตโดยโรงงานเราเป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐานร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ถือว่ามี Modern Trade หลาย ๆ เจ้าเองมา audit เราส่งอุตสาหกรรมใหญ่ ๆ มาหลายที่ มีการรับ
อืม
audit จากหลายลูกค้าอย่างเงี้ยครับ เราก็จะคิดว่าจุดเด่นของเราก็คือว่าผลิตน้ำพริกของเราเนี่ยเป็นน้ำพริกที่ผ่านการผลิตโดยกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจเรื่องความสะอาดขอให้มั่นใจเรื่องคุณภาพของน้ำพริกไม่มีสารปนเปื้อนแพคเกจจิ้งที่ได้มาตรฐานทุกอย่างตัวนี้ครับก็ถือว่าถือว่าน้ำพริกเราขอเป็นน้ำพริกที่มีคุณภาพครับ
อ๋อค่ะค่ะนะคะก็คือ มีความได้เปรียบตรงที่ว่ามีครัวและมีโรงงานนะคะที่ปรุงอาหารไทยมากมายหลายเมนูอยู่แล้วสำหรับนิตยาไก่ย่างนะคะซึ่งหลายคนรู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดีนะคะก็ตอนนี้น้ำพริกคุณชายนอกจากมีอยู่ในนิตยาไก่ย่างแล้วก็คือมีในร้าน Modern Trade เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะค่ะก็เป็นความแตกต่างที่จำเป็นจะต้องสร้างให้คนรู้สึกว่าเอ๊ะ หยิบมาทานแล้วต้องแตกต่างจากจากคนอื่นนะมันถึงจะอยู่ยั่งยืนทีนี้ว่าตอนนี้ยอดขายเป็นยังไงบ้างในเซเว่น
ครับก็ถือว่าปัจจุบันนะครับจากน้ำพริกรสชาติเดียวที่เราวางขายปัจจุบันเราก็มีสี่รสชาตินะครับ
สี่รสชาติ
ทั้งหมด นะครับที่วางขายอยู่ในเซเว่นก็อาจจะมีบางสาขาอาจจะไม่ได้มีแต่บางสาขาก็มีนะครับเนื่องจากตลาดน้ำพริกเองก็บางสาขาอาจจะสินค้าวิ่งได้บางสาขาก็คือจะวิ่งวิ่งน้อยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยอดขายก็ถือว่าเราขายมากับเซเว่นเองก็เป็นเข้าปีที่สี่แล้วครับ
อืม อืม
ปัจจุบันยอดขายก็ถือว่านิ่งระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ เขาคิดว่าแบรนด์น้ำพริกคุณชายก็ถือว่าติดในกลุ่มลูกค้าที่เดินเข้าเซเว่นในระดับหนึ่งครับแล้วก็ถือว่ายอดขายที่ พี โอ ที่มาจาก Modern Trade เองก็ถือว่ายอดยอดนิ่งๆนะครับถือว่ามั่นคงสร้างความมั่นคงให้กับโรงงานได้อย่างดีแล้วก็จริงๆก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นด้วยครับเพราะเซเว่นเองก็ก็เพิ่มสาขาขึ้นแล้วทางโรงงานน้ำพริกคุณชายเองเนี่ยเราเองก็เน้นการทำการตลาดของโรงงานด้วยทั้ง
อ๋อ
ในส่วนของออนไลน์นะครับแล้วก็จะมี Facebook ต่อไปเดี๋ยวจะมี TikTok ด้วยที่จะมาที่จะทำมาเพื่อโปรโมทน้ำพริกคุณชายมากขึ้นด้วยครับ
อืม อ๋อค่ะกำลังเตรียมการ ในการที่จะทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ครั้งใหญ่เลยนะคะดีค่ะคือแสดงว่าตลาดน้ำพริกนี่มันเป็นตลาดที่ที่ใหญ่มากเลยใช่ไหมคะคุณคุณเบ้นค่ะถึง
ครับ ใช่ครับเป็น
อืม
ใช่ครับเป็นเป็นตลาดที่ใหญ่ครับเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่คู่คนไทยอยู่แล้วครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีผู้เล่นมีผู้ขายเนี่ยเยอะเหมือนกันเยอะเช่นเดียวกันครับ
อืม ค่ะ อืมอืมเป็นตลาดที่ใหญ่มากโหปีหนึ่งน่าจะแบบกี่หมื่นล้านได้เนี่ยก็เยอะเลยเนาะ
ครับ
เคยทำสำรวจไหมคะ <laughs> เอาเป็นว่า
ยังไม่ได้มีโอกาสทำเลยครับแต่มันก็เป็นเป็นสินค้าที่แบบเดินทางไปเดินเดินทางเที่ยวไปที่จังหวัดไหนเนี่ยก็จะมีน้ำพริกคลุกข้าวที่ขายอยู่ที่จังหวัดนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าทุกจังหวัดทุกอำเภอเลยครับที่เราไป
อ่าทุกจังหวัดมีน้ำพริกของจังหวัดนั้นอำเภอนั้นตำบลนั้นด้วยซ้ำไปนะคะที่แบบเป็นโล
ครับ ใช่ครับ
นะคะอ่าแต่นี้ของของกายก็เป็นระดับ
ครับ
national แล้วเป็นระดับประเทศแล้วทีนี้เป้าหมายต่อไป ของน้ำพริกคุณชาย วางเป้าไว้อย่างไร next step
ครับก็ถ้าเป็นเป้าภายในของเรานะครับก็คือว่าเอ่อโรงงานก็จะกำลังย้ายครับเราเราย้ายโรงงานกำลังสร้างโรงงานใหม่ที่ลาดหลุมแก้วปทุมธานีก็เนื่องจากที่ปัจจุบันเนี่ยเรา ที่ตั้งก็คือตั้งมาตั้งแต่โรงงานเปิดครับปัจจุบันเนี่ยออเดอร์เราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นค่อยๆเจริญเติบโตนะครับจนที่เดิมน่าจะเริ่มคับแคบไปแล้วก็เลยเตรียมที่ใหม่ไว้ก็จะเป็นโรงงานที่ที่ดูมี
อือฮึ
มีมาตรมีมาตรฐานอะไรเพิ่มขึ้นนะครับเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นนะครับ
อือฮึ
แล้วก็คิดว่าน่าจะย้ายย้ายโรงงานได้ช่วงเดือนมกราคมปีหน้าครับ แล้วก็ในแง่ของสินค้าเองนะครับเราก็มุ่งมั่นพัฒนา น้ำพริกคลุกข้าวรสชาติใหม่ๆให้เพิ่มขึ้นนะครับเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้ามากขึ้นแล้วก็เราเองเนื่องจากเรามีประสบการณ์ด้านอาหารไทยครับทางเราก็มองว่าในส่วนของอาหารไทยประเภทอื่นๆนะครับที่เป็น appetizer อาหารไทยเช่นเนื้อเนื้อไก่หมักหรือว่า อทานของทานเล่นต่างๆที่มันเป็นอาหารไทยอย่างเงี้ยครับไก่ทอด หรือว่าหมูทอดพวกเนี้ย ก็คิดว่าเป็นโอกาสของที่บริษัทของที่โรงงานเหมือนกันที่จะเสนอขายนะครับอาจจะเป็นที่ Modern Trade เองไม่เฉพาะที่เซเว่นนะครับมี Modern Trade เจ้าอื่นๆที่อยากได้สินค้าประเภทนี้เราก็อยากพัฒนาตัวนี้ครับให้ไปต่อครับ
ก็จะมีเมนูอื่นนอกจากน้ำพริก เข้าสู่ตลาดโมเดิร์นเทรดด้วยถูกต้องไหมคะ
ครับใช่ครับ
อืม อย่างน้ำพริกเนี่ยมีโอกาสที่จะส่งไป ขายต่างประเทศได้ไหมคะ
อ๋อมีมีแน่นอนครับ ก็คือว่าถ้าในถ้าส่งขายไปต่างประเทศในสิ่งที่สำคัญก็คือว่าจะต้องสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักมากจริงๆ
อืม อืม
คนถึงจะเรียกหา คนถึงจะถามหานะครับ
อืม
แล้วก็ในพริกคลุกข้าวเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสินค้าที่คู่กับคนไทย มันมีโอกาสที่จะขายให้กับคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยครับเยอะนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าเราต้องสร้างแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักก่อนครับ
อืม อันนี้เป็นเป็นเป้าหมายหรือเปล่าคะของน้ำพริกคุณชายในการที่จะ
แล้วก็
export หรือว่าส่งออกไปต่างประเทศ
ครับใช่ครับใช่แน่นอนครับ
อืม อืมค่ะก็เดี๋ยวจะเป็นน้ำพริกคุณชายที่ go inter นะคะก็คงจะเป็นเป้าในระยะต่อไปนะอาจจะเป็นปีสองปีได้ไหมคะหรือว่าเร็วๆนี้
ครับใช่ครับ ครับก็ประมาณขอเวลาสักปีสองปีครับที่จะสร้างแบรนด์แล้วก็ดูตลาดต่างประเทศเพิ่มครับ
อ่าค่ะเดี๋ยวไว้เวลานั้นนะคะ จะเชิญมาพูดคุยในรายการอีกนะเพราะว่าน้ำพริกไทยโกอินเตอร์โอ้ยแบบทุกคนต้องว้าวนะเพราะว่าอาจจะเป็นตลาดที่ใหญ่ในอนาคตก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้หลายๆประเทศเนี่ยเขาก็เริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพมากขึ้นแล้วก็น้ำพริกกับผัก เคียงเนี่ยมันเป็นสิ่งอะไรที่เขาเรียกว่าเพื่อสุขภาพด้วยนะคะคุณชายคุณคุณคุณเบนซ์จ๋าจะเรียกคุณชายไปแล้ว
ครับ ครับ
คิดดูนะแบรนด์นี้ติดติดติดที่หน้าผากที่โลโก้คุณเบนซ์ไปแล้วเป็นคุณชาย <laughs> นะคะค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะที่มาพูดคุยในรายการเดี๋ยวว่ามีโอกาสหน้าเรียนเชิญมาพูดคุยกันใหม่นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับยินดีมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะนะคะ
ขอบคุณครับ